แล้วพอมาเป็นรัฐบาลบอกไม่แก้คือแบบก็เงียบๆไปเรื่องแก้ไม่แก้เนี่ยนะก็เงียบไปทีเนี้ยผมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอีกปมหนึ่งนะครับที่จะระเบิดขึ้นมาก็คือเอายังไงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่า พรรคประชาชนต้องการจะแก้แต่พรรคอนุทินบอกไม่แก้ยังไงก็ไม่แก้นะครับแต่ตอนเนี้ยคุณมาผสมพันธุ์กัน คือผสมพันธุ์กันกลายๆนะครับอย่างน้อยๆก็พรรคประชาชนก็ยกมือให้พรรคอนุทินเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยอ้าวเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะเอาอย่างไร มันก็มีคนไปดูว่าเฮ้ย สมัยหนึ่งอนุทินพูดแบบนี้แล้วตอนนี้จะ อ่อนเสียงลงมาไหมนะครับจะอ่อนเสียงลงมาหรือเปล่านะครับก็แต่ที่สำคัญคือ มันไม่มีอะไรผูกมัดนะ อนุทินเขาก็ ไม่ได้พูดคือมันมีคนไปอ่านใน MOA อะนะครับMemorandum of Agreement น่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้นะมันจะมีส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องบอกว่า อะไรอะ4เดือนยุบสภาแล้วก็สสรอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วอะโดยนัยยะเนี่ยมันไม่มีการพูดชัดๆตรงๆ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับมันไม่ได้มีการพูดตรงๆเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ แต่ว่า เขาบอกว่าแค่เรื่องตั้งสสรเนี่ยมันก็ imply อยู่แล้วว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรประมาณเนี้ยแต่เดี๋ยวค่อยดูพรรคอนุทินจะพลิ้วเรื่องเนี้ยคุณไม่ต้องกลัวครับเขาจะพลิ้วแน่ๆนะครับเพราะว่า เขายืนยันตั้งแต่สมัยเขา อยู่ร่วมกับ พรรคเพื่อไทยอะเขายืนยันว่าเขาไม่แก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วเขาก็เคยบอกด้วยซ้ำไปว่าตอนแรกๆเขาบอกไม่ เขาไม่มีทางที่จะไปร่วมมืออะไรกับพรรคประชาชนในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแต่ตอนนี้เขาร่วมกันไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็อันอื่นๆจะมีอะไรอีกอะนะมันก็ ไม่เห็นมันนะทีนี้อันหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจเนี่ย เรื่องคดีฮั้วสว นะครับคดีฮั้วสวเนี่ยผมถามว่าถ้าจะเอายังไงดีคือในขณะที่พรรคเพื่อไทย ก็ตอนสมัยอยู่กับพรรค อนุทินเนี่ยก็ไม่เห็นจะพูดเรื่องฮั้วสวอย่างเป็นกิจจลักษณะก็เห็นแต่ก่อนก็อมกันไปอมกันมานึกออกไหมแล้วตอนนี้คุณจะมาเล่นอะไรเขา เออ ก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะตอนคุณอยู่สมัยก่อนก็ไม่เห็นจะทำก็แค่พูดนิดหน่อยนะครับ ตอนนั้นก็ยังแบบเกาหลังกันไปเกาหลังกันมาใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าจะหยิบมาดูแบบฉากต่อฉากอะนะฮะ คลี่เขาเรียกอะไรดึงขนมชั้นขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าเฮ้ยตอนสมัยคุณอยู่ด้วยกันทำไมคุณไม่พูดเรื่องไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ้ฮั้วสวอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนนี้คุณจะไปเล่นอะไรเขาครับเล่นน่ะคงเล่นได้แต่ถามว่าจะมีน้ำหนักในการเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือ จำได้ไหมแต่ก่อนก็แบบอุ๊ยตอนที่ พรรคเพื่อไทยยังมีอำนาจอยู่อะก็ทวีสอดส่องก็แบบเรื่อง DSI เนี่ยก็พยายามจะส่ง DSI เข้าไปเรื่องคดีฮั้วสวแต่ว่ามันเหมือนกับมันจะไปก้าวก่ายกกต.
ใช่ไหมครับถ้าไปยุ่งมากเลยเหมือนก้าวก่ายกกตก็เลยต้องไปเอาคดีแบบเป็นอั้งยี่ซ่องโจรฟอกเงินอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ดูเละๆอะนะฮะคือเรื่องไอ้ฮั้วสวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสรรหาเรื่องการเลือกคนเข้ามาเป็นสวซึ่งมันเป็นเรื่องในการดูแลของกกตซึ่งกกตก็ลอยลำไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมว่าเรื่องเหล่าเนี้ยเวลาหยิบมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วมาคลี่ออกมาคลี่ออกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความประหลาดๆนะครับ เพราะคุณก็เคยอยู่ด้วยกันมานะครับแล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังคุณจะมากัดกันมันก็มีคนตั้งคำถามอ้าวแล้วตอนอยู่ด้วยกันทำไมไม่จัดการให้มันจบๆอะตอนนั้นก็เป็นรัฐบาลก็ไม่เห็นจะจัดการเลย ส่วนไอ้ DSI เนี่ยก็กระเหี้ยนกระหือรือมากที่จะโดนส่งเข้ามาผลปรากฏก็ไปไหนก็ไม่ไกลนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องประหลาดอะครับเป็นเรื่องประหลาด ถามว่าทำไมกกตไม่จัดการอะไรก็มีคนบอกว่ากกต มาจากใครล่ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือเรื่องเหล่าเนี้ยนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่มัน ถามไปถามมานะ มันก็วนกลับไปที่เดิมอะนะ ตอนคุณมีอำนาจทำไมคุณไม่ทำ พอคุณมาเป็นฝ่ายค้านคุณจะมาทำอะไรเนี่ยคำถามเนี้ยถามไปก็ตอบไม่ได้แต่ที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือ ตอนเนี้ย ตัวของกัมพูชา กับไทยอะ แม้ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะหมายถึงไทยจะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็ดูไม่ได้ดีขึ้นเท่าไรนะน้า ไม่ได้ดีขึ้นนะฮุนเซนก็ยัง เขียนจดหมายฟ้องโลกอยู่คุณมาเน็ตก็ยังเขียนจดหมายฟ้องโลกอยู่ว่า เหมือนไทยเนี่ยไปรังแกกลั่นแกล้งนะครับทั้งๆที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยแม่งเป็นคนที่แบบรุกรานไทยตลอดอะแต่เราก็ไม่เห็นฝั่งไทย จะตอบโต้อะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับตอบโต้คือหมายถึงว่าในเชิงการทูตในเชิง